สำหรับนักเรียนนะครับ ต่อไปนี้ไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนมาโรงเรียนก็ได้ ให้ใส่ชุดอะไรมาโรงเรียนก็ได้ ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมครูแบงค์วิถีครูบ้านๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้พูดไปทั้งหมดนั้นนะครับล้วนแล้วแต่เป็นคำถามนะครับที่ผมได้พบเจอนะครับ แล้วก็ได้เห็นจากนักเรียนแล้วก็โลกโซเชียลต่างๆ ที่เขากำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ตามที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าล่าสุดนั้นนะครับมีนะครับเป็นหนังสือนะครับมาจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เรื่องนะครับ การละเว้นหรือผ่อนผันการแต่งกายเครื่องแบบนักเรียน นะครับ หลายคนก็ไปตีความว่าไม่ต้องแต่งเครื่องแบบมาโรงเรียน ยกเลิกชุดนักเรียนนะครับ ให้ทุกคนนะครับฟังให้ดีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเรียกว่าจะมาวิเคราะห์นะครับสำหรับหนังสือฉบับนี้นะครับ ว่าแท้จริงแล้วนั้นนะครับเขาประกาศยังไงนะครับ แล้วก็ตอนนี้นักเรียนยังต้องแต่งกายด้วยชุดนักเรียนหรือเปล่า หรือยกเว้นไปเลยนะครับ ก่อนชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับสำหรับคำถามที่หนึ่งนะครับ ตามที่ประกาศของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องของการยกเลิกชุดนักเรียนนั้น จริงหรือไม่นะครับ ตอบคำถามตรงนี้ก็คือว่าไม่จริงนะครับ ประกาศที่ทุกคนเห็นนั้นนะครับ เป็นนะครับอ่านอ่านอ่านหัวเรื่องให้ดีๆนะครับเขาเขียนว่านะครับ การ ละเว้นหรือ ผ่อนผัน นะครับ ซึ่งมีความหมายแตกต่างจากคำว่ายกเลิก นะครับ ละเว้นนี่ก็หมายถึงว่าอาอาจจะเป็นละเว้นบางส่วนบางคนนะครับ แบบนี้นะครับ หรือผ่อนผันผ่อนผันก็คือหมายความว่าอาอาจจะให้แต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้นะครับอ่ะทีนี้สำหรับข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองแล้วยังต้องใส่ชุด เครื่องแบบนักเรียนไปโรงเรียนหรือไม่นะครับ ก็สืบเนื่องนะครับจากข้อที่หนึ่งนะครับ จะมีอยู่วรรคหนึ่งนะครับในประกาศนะครับ หรือว่าในหนังสือเล่มนั้นนะครับ เขาเขียนไว้ว่าให้โรงเรียนนะครับพิจารณา นะครับ เป็นรายบุคคลไปนะครับ ให้โรงเรียนพิจารณาเป็นรายบุคคลไป นะครับฉะนั้นแล้วตอนนี้นะครับนักเรียนก็ยังต้องแต่งกายด้วยชุดนักเรียนมาโรงเรียนอยู่นะครับ ส่วนนะครับ เขาเรียกว่าคนที่ต้องการที่จะละเว้นนะครับ หรือว่าผ่อนผันที่จะไม่แต่งเครื่องแบบมาโรงเรียนนั้นนะครับ ก็ทางกระทรวงก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้โรงเรียนนะครับสำรวจนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลนะครับ เป็นรายบุคคลนะครับ กลับขึ้นไปที่ส่วนกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ข้อมูลมีประมาณนี้นะครับฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ทุกคนนะครับถามเข้ามาว่ามีการยกเลิกนะครับการแต่งกายนะครับชุดเครื่องแบบนักเรียนจริงหรือไม่นะครับ ตอบคำถามตรงนี้เลยว่าตอนนี้ยังไม่มีคำว่ายกเลิกนะครับ แต่เขาใช้คำว่า ละเว้นนะครับอ่า หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะละเว้นหรือว่าผ่อนผันประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้มีหนังสือมาโชว์ให้ดูนะครับ แต่ว่าผมก็พยายามหาข้อมูลมานะครับ สรุปใจความสำคัญง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจนะครับสำหรับเรื่องของการประกาศจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ที่ทุกคนเห็นข่าวนะครับว่ายกเลิกชุดนักเรียนนั้นตอนนี้ยังไม่เป็นความจริงนะครับ เพียงแต่ว่า จะมีการนะครับสำรวจนะครับ แล้วก็ให้เขาเรียกว่าผ่อนผันนะครับ หรือว่าละเว้นนะครับ บางส่วนที่ต้องการที่จะไม่แต่งเครื่องแบบนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองลงไปนะครับ ใครที่ยังมีเครื่องแบบมีอะไรอยู่ก็ยังสามารถแต่งกายมาได้นะครับ จากที่เราเห็นข่าวกันเนาะเปิดเทอมใหม่ๆเนี่ยค่าชุดนักเรียนทุกวันนี้โอ้โหแพงมากนะครับ แพงมากมายก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทุกคนเลยแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ปกครองนะครับ นักเรียนแล้วก็คุณครูนะครับ สู้ไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่าเขาจะประกาศอะไรออกมานะครับ ในฐานะที่เราเป็น ผู้ที่ปฏิบัตินะครับ เราก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะครับ ในโลกโซเชียลฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าอยากรู้หรือว่ามีคำถามตรงไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรที่ผมตอบได้ผมก็จะมาตอบให้ โอเค หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายคน สวัสดีครับ